ไขมันสูงทำยังไงไม่ให้เกาะหลอดเลือด มีงานวิจัยหนึ่งเนาะที่เขาไปศึกษาในกลุ่มคนที่มีไขมันตัวเลวนะสูง แอล ดี แอล สูงเกินหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วเขาติดตามดูเขาพบว่ามีเพียงแค่ประมาณครึ่งหนึ่งที่เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง หรือมีเพียงครึ่งหนึ่งเนี่ยที่ไขมันเนี่ยมันไปอุดตันหลอดเลือด คนอีกครึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยไขมันไม่เกาะหลอดเลือด เป็นเพราะอะไรล่ะ พอเวลาเขาศึกษาไปแล้วเนี่ยเขาพบว่าขนาดของ แอล ดี แอล หรือไขมันเลวนั้นเนี่ยมีความสำคัญที่ความเสี่ยงในการเกาะหลอดเลือดไม่เท่ากันเนี่ยเพราะว่าขนาดของไขมัน แอล ดี แอล ไม่เท่ากัน ถ้าไขมัน แอล ดี แอล เนี่ยตัวเล็กยิ่งเล็กยิ่งร้าย ยิ่งเล็กยิ่งเกาะหลอดเลือดเก่ง แต่ถ้าไขมัน แอล ดี แอล เนี่ยเป็นตัวอ้วนๆตัวใหญ่ๆ จะไม่ค่อยเกาะหลอดเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยสองกลุ่มเนี่ยที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงเกาะหลอดเลือดไม่เท่ากันเนี่ยเราพบว่ากลุ่มที่เกาะหลอดเลือดเนี่ยมักเป็นไขมัน แอล ดี แอล เนี่ยที่เขาเรียกว่า small dense แอล ดี แอล เป็นตัวเล็กที่อัดแน่นเนาะกลุ่มเนี้ยเกาะหลอดเลือดเก่ง มุดแทรกหลอดเลือดเก่ง โดนจับไปทำลายได้ยาก ส่วนตัว แอล ดี แอล ที่เป็นตัวอ้วนๆใหญ่ๆเนี่ยมุดแทรกหลอดเลือดได้ไม่ดี แถมโดนจับทำลายได้ง่ายอีกเพราะตัวใหญ่ และเนี่ยก็เลยทำให้สองกลุ่มนี้แตกต่างกัน ทุกวันนี้เรามีการวัดแล้วนะว่าเอ๊ะ แอล ดี แอล ที่คุณมีเนี่ยมันเป็นตัวเล็กหรือเป็นตัวใหญ่ โดยการตรวจค่าที่เรียกว่า เอ โป บี บางทีเราก็จะตรวจเป็น เอ โป บี ต่อ เอ โป เอ วัน เพื่อรู้ความเสี่ยงเลยว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้ายังไม่เคยตรวจแล้วอยากดูง่ายๆว่าไขมัน แอล ดี แอล ของคุณเนี่ยไขมันเลวเนี่ยเป็นตัวเล็กหรือเป็นตัวใหญ่เนี่ยให้คุณเอาค่าไขมันมาเนาะเอาค่าไตรกลีเซอไรด์ตั้งหารด้วย เอช ดี แอล หรือว่าไขมันดีเนี่ยแหละอย่าให้เกินสองถ้าหารออกมาแล้วค่าน้อยกว่าสองเนี่ยโอเคแสดงว่า แอล ดี แอล คุณมันเป็นตัวอ้วนๆตัวใหญ่ๆไม่ค่อยเกาะหลอดเลือดโดนจับทำลายทิ้งได้ง่ายถ้าหารแล้วเนาะได้เกินสองขึ้นไปเยอะๆเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกขึ้นไปเนี่ยไขมันคุณจะเป็นไขมันตัวแน่นๆตัวเล็กๆที่มุดหลอดเลือดเก่งโดนจับทำลายได้ยากและเนี่ยแหละถ้าเกิดไม่อยากให้ไขมันเนาะมันเกาะหลอดเลือดทำให้ไขมันเป็นตัวใหญ่ซะทำยังไงให้เป็นตัวใหญ่คุมค่าไตรกลีเซอไรด์ต่อ เอช ดี แอล ให้น้อยกว่าสองลองทำกันดูนะ